วันนี้นะคะอีฟต้องออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลย คือมันมีประเด็นหนึ่งที่ลูกค้าซื้อบะหมี่ปูไป ก่อนหน้านี้อีฟทำคลิปบะหมี่ปูเนาะว่าอีฟใส่อะไรบ้าง ใส่บะหมี่ใส่ปูใส่เกี๊ยวใช่ไหมแล้วช่วง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยอีฟก็คิดว่าเฮ้ยเราขายจ้อทำไมเราไม่ใส่จ้อวะใส่จ้อลูกค้าน่าจะคุ้มค่ามากกว่าอะไรแบบเนี้ยอีฟก็เลยเปลี่ยนจากใส่เกี๊ยวเป็นใส่จ้อดีไหมอีฟก็คือใส่จ้อไปลูกหนึ่งเลยนะแล้วพออีฟใส่ไปก็มีลูกค้ามี feedback กลับมาว่าเออใส่เกี๊ยวดีกว่านะ อยากได้เป็นเกี๊ยวมากกว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าถามความอร่อยอ่ะมันอร่อยพอๆกัน แต่เวลาใส่จ้อลงไปอ่ะก็เข้าใจว่าเออจ้ออ่ะพอมันอยู่ในเนี้ยมันก็จะแบบเหี่ยวๆใช่ป่ะแต่ถ้าใส่เกี๊ยวอ่ะมันก็ยังคงความสวยของตัวเกี๊ยวอยู่ ก็เลยเดี๋ยวอีฟจะขอแก้ตัวนะคะ ขอเปลี่ยนกลับมาใส่เกี๊ยวให้เหมือนเดิม แล้วถ้าใครเคยซื้อบะหมี่ไปแล้วได้จ้อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกใจอีฟต้องขออภัยละกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และตอนนี้อีฟก็เปลี่ยนมาใส่เป็นเกี๊ยวให้เรียบร้อยแล้วนะ อร่อยเหมือนเดิม คนซื้อบะหมี่ไปเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆ แบบรู้สึกดีใจอะเวลาทำอะไรออกมาแล้วแล้วลูกค้าชอบอะใครที่ซื้อไปแล้วชิมแล้วเป็นไงบ้างคอมเมนต์มาได้นะคะ ติชมได้นะ นอกจากนี้ยังมีเกี๊ยวปูขายด้วย เกี๊ยวที่ใส่ในเนี้ยเรามีขายแยกนะคะ ขายคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากต้องมาลองเพียงชุดละ 50 บาทเท่านั้น อร่อยแบบสับแบบจึ้งแบบปังไปเลยค่ะ มาเจอกันค่ะที่ร้านแม่อรพรรณ